Like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves.
ก็วันนี้มีแขกรับเชิญ มีแขกรับเชิญ
อย่ายิงผม
มีแขกรับเชิญ
เอ้ยเดี๋ยว
อยู่กันสองคนเองอ่ะ คนอื่นไม่ว่างอ่ะ <laughs> แบบไม่มีอะไรทำเนาะ
โอ้มาถึงจัดผมเลยนะ อย่านะ
เสียงกระตุกจัง
นั่นดิ อย่า
อุ้ย ดูมันขำดิโอ
โดนเล่นเลยครับเล่นเลย
โอ้โหตายอีกแล้วทำไมกูตายอย่างบ่อยเลยวะ
มาครับ
แบบ
มาครับนัดยิงกันครับแข่งคอนโบครับว่าใครจะแม่นกว่ากัน
ไม่โดนว่ะ อันนี้แม่งเล่นอะไรกันวะเนี่ยฮะ
คอนโบอะโอ้โหวัดกันแล้วใครจะฝีมือเด็ดกว่ากันฮะ
นี่มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยหยุดกระตุก
มาครับมา
นี่เล่นอะไรกันวะเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้
ที่ว่าง กันมากอะเนี่ยฮะนี่ไงนี่ไงว่างมากอะ
ว่างมาก นี่ครับ
แขกรับเชิญของเราชื่อน้องไก่น้องไก่ของเรา
ครับไก่โบตกมากเลย
น้องขายไก่
ขาไก่อะไก่อ่อนด้วย
โอ้ย
ลืมแนะนำโอเคสวัสดีครับอยู่กับรายการข้าวมันไก่ทีวีนะอยู่กับผมนายไก่อ่อนนะวันนี้ลืมนะลืม
กระตุกไหมกระตุกไหม
มาถึงก็เปิดเลยครับไม่ได้บอกชื่อรายการแล้วก็อันนี้อยู่กับใครครับพี่สีอะโจอะไรนะ Naughty Joker ฮะโอเค
Naughty Joker
เดี๋ยวใส่ channel ไว้ให้นะโอ้ย
โอ้ยตายเฉย
มาไฟกันครับฝีมือใครจะเด็ดกว่า
เราเป็นคนหน้าตาดี
หน้าตาดีครับ
คนหน้าตาดีใส่กะโหลก
หน้าตาดีครับ เหลืออะไรกระโดกนะฮะตอนนี้
เฮ้ยกระตุก กระตุกเฉย
เหมือนผมแมลงตกมากเลยตอนนี้ เดี๋ยว ตก
ทำไมมันกระตุกวะนี่ไง้
โอ ย ไม่ตายอย่างเดียว
แมนบอ
แม่นครับแม่นมากครับ
แมนบอ
แม่นมากครับ โอเคเดี๋ยวเจอของหนักครับ ของใหญ่ครับ
โอ้แม่งยิงทีนึงเสียงดังที่ผายเลยอุ
ของใหญ่ครับก็เรียก
้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ตาย ไม่ตายโถ
อุ้ย เอาไม่ตายเหรอ
เดี๋ยว อย่ารีบครับพี่ไม่ตายโถยิงเข้าไปแล้วไม่ตายได้ไงครับโอ้ยนั่น
ไม่ตาย แป๊บสงสัยต้องเปลี่ยน
โอ้ย เอ้ย โอ้ยอย่ายิง เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปเก็บไว้ครับถ่ายรูปครับ
อย่าถ่ายดิลูกไม่เอาอายเขินเขินอาย
ถ่ายครับถ่ายครับถ่ายไว้ครับคนดังนะตอนนี้ฮะคนดัง
หลบ หลบหลบกล้อง
ดังฮะดังมากเลยฮะถ่ายเก็บไว้ครับ ถ่ายครับถ่ายครับถ่ายเต็มเลยฮะเต็มเลยครับตอนนี้ครับโอ้โห ยิงนักข่าวทำไมเนี่ยยิงนักข่าวทำไมเนี่ย
มันเป็นระยะประชิดค่ะ
ผมหน้าตาดีนะฮะอย่านะ อย่าเล่น
ฮะ
ใคร
โอ้กระตุกแม่เจ้า กระตุก
ตก
ตุก กระตุกแต่โอ้ยตายกระตุกจนตาย
โอ้ย ตายเอง
ใครบ่นวะ
ไหนวะเอา
เล่นฆ่าตัวตายเองเลยเว้ย
เท่เหรอพี่ซีหายไปไหนวะ เอ้ยอยู่ไหนโอ้นั่นไง มา ครับโอ้ยครับโอ้ยอย่าเล่นดิมาอยู่ไหน เดี๋ยวรู้เบอร์ครับ โอ้ยโอ้ยกระตุกจังวะ เนี่ยเกือบ เอาครับ มาครับ อย่าหนีดิ มาครับอย่าหนีนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าหนีเว้ยเขาเรียก skill การหลบ
สมัยก็ครับ
สายยืนเป็นเป้านิ่งไงนะเมื่อกี้
โอ้โหผมไม่แม่นนะผมกะเอาเรื่องนี้มันต้องไอ้นี่
ว้าวไม่ไม่ไม่ no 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 แย่
มาครับ โดนคอสโบทีเดียวนี่คือว่าจุงเลยฮะ
เออ
ซ้ำครับซ้ำเติม
double kill ครับ double kill double kill อีกเอ้ยกระตุกเมื่อกี้ ไม่น่าเลยอย่ายิงเราอย่ายิงเราอย่ายิงข่อยอย่ายิงข่อยนะ
เยี่ยมครับ
โอ้เรียบร้อย
Hero Survival นะฮะตอนนี้นะบัดนี้นะฮะ
เฮ้ย survival ตรงไหนวะ
Survival ครับพอยิงกันมันนะฮะตอนนี้อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำหายากนะหายากนะเนี่ย
หนึ่ง หลดน้ำแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
หายากตรงไหนเนี่ย
โอ้โหพี่สีซ่อนเขานั้นผมยังหาไม่เจอเลย แต่ซีนอนหาเจอฮะเอาอะไรมากนั่นแหละ
อ้าวโอ๊ยกดผิด
สุดยอดฮะสุดยอด
ไหลลงน้ำ
สุดยอดฮะ
ทำไมมันกระตุกจังวะ
กระตุกมากฮะตอนนี้ฮะไม่เป็นไร
ทำไมมันกระตุกจัง
อย่าหนี
มันกระตุกนะเราเล่นแล้วมันกระตุกมากเลย
โอ้ไม่เป็นไรฮะหนุกแบบไหน
อ้าว เดี๋ยวอี ตายเฉย
ตายอย่างเดียวฮะตอนนี้นะฮะในจุดๆนี้นะฮะ
มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย
มาฮะ อย่าหนีดิ
กระตุกเว้ยกระตุก
ก็อย่าหนีดิครับ
แรงความกระตุกเป็นร้อยล้าน
โอ้ย เอาเดี๋ยวพี่เดียวหยุดก่อนหยุดก่อนตาอีกตาฮะใครฆ่าได้20
ขา
คิวก่อนเป็นผู้ชนะฮะก็จบคลิปเลยฮะโอเค
โอเคค่ะ
มาฮะคิวกันนะคิวกันมานะในวันนี้นะ
20 คิวเอาปืนอะไรเน้นย้ำไหมเน้นไหม
แล้วไหนฮะ เดี๋ยวผมจะใช้โค้ดโบเนี่ยมาฮะว้า
1 คิวค่ะ
เป้านิ่ง อย่านำผม
เป้านิ่งเลยค่ะ
แล้วครับตอนนี้ ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหน
พี่เล่นแนวนี้ไม่เก่งนะพี่เล่นเป็นแต่แนวผีว่ะเอ้ยอย่าบินดิเฮ้ย
ใช่ครับ
พี่บินไม่เป็นพี่บินไม่เป็นทำใจ
กดตัวบีฮะตัวบีตัวบีก็บินเลย
หล่นลงมาหล่นลงมาหล่นมาสิหล่นมาสิ
โอ้ย
หล่นมาหล่นมาหล่นมา หล่นมาลูก
ฉัน I believe I can fly เดี๋ยวบินก่อนเอาบินไงหรอวะ I believe I believe ไม่ได้หรอก
เอ้ย เกือบเป็นเป้านิ่งเลยลูกเอ้ยอย่ายิง
มา
พี่จะบอกว่าพี่เล่นแนวนี้ไม่ถนัดเลย
ผม
แนวยิงยิงอะไรพวกเนี้ย
ชอบถนัด
พี่โคตรเกลียด
นะครับแต่โดนยิงอย่างเดียวเนี่ยโถ
นี่
อย่าแม่นครับแม่น้มากครับ
สองแล วเย่
หน้าตาดีนะฮะหน้าตาดีฮะ
เออหน้าตาดีต้องชูสองนิ้ว
2 นิ้วมันฮะ เฮ้ยอย่า ไปครับ
โอ้ยยิงเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย เอออย่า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 
มาครับ
กดวิ่งไม่ไปกำโอ้โอ้ no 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 อู้เกือบตาย
โอ้ยกระสุนหมดโอ้ย
เกือบตายฮะ
มา
นี่เป็นศึกคอร์สโบว์วะเนี่ย
คอร์สโบอะมีแต่โคดโบตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 รู้นะทำอะไรนะเฮ้ยตก
ถ้าอยากรู้ว่าพี่เล็งแม่นได้ไงมาดูแคมมาดูในไอ้นี่แล้วกัน คลิปพี่แล้วกัน
โอเคครับ
จะได้รู้ว่าพี่เล็งยังไง จะได้เป็นทริคของน้องนะคะ
บิเล็งไงนะเล็งไม่ได้นะแต่ทำไมพี่เคียวเล็งได้วะ นั่นเลยสิ
โอ้โอ้ไม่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 น้องอย่าเข้ามาใกล้อัวอย่าเข้ามาใกล้
I believe I can fly บินก่อน
อัว แกอย่าบินดิลูกอย่าบินดิลูกหายากยากนะเนี่ยยิ่งบินยิ่งหายาก
ไม่บินใช่ไหมโอเคครับ
กดไงบินวะกดไง
โอวี แล้วก็บินได้เลย
ตัววีอ่ะ อ๋อเออว่ะ
เอาหาย
แล้วกูบินดิ่งลงน้ำเนี่ยนะ
หาย หาย
แล้วกูดิ่งลงน้ำเนี่ยนะ
นั่นแหละครับแล้วกดขึ้นมาดิครับโถ
กดไงวะ เอาตายห่า แป๊บนึงปวดนิ้ว ตายแบบเฮ้ยดูต้องดูมาดูนะเว้ยอย่าลืมมาดูอะแบบแม่งตายแบบอนาถสัตว์
อนาถครับในน้ำครับ ไม่มีอะไรหนักเท่านี้ครับอยู่ใน กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
อ้าวตายอีกแล้วสองคิวติดเลยแม่โจ
เฮ้ยอย่าหลบดิ
เอ้ยพอดีไม่เล็บพี่ยาวนั่นไง <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าเล็บพี่ยาวแล้วมันกดยากกดลำบากยากเย็นแสนเข็ญ
อ๋อ ทำไมไม่ตัดเล็บอะฮะ สวยฮะไว้เล็บยาวมันสวยมาก
ไม่เอาอ่ะ
เออ
เออ
โอ้ย
ตายซะ
นำผมไปแล้ว1 คิวอะ
ลูก สามแล้วสามแล้ว
โอ้ย
สามเท่ากันปะ
ผมได้9ฮะตอนนี้เฮ้ย พี่ได้กี่อะ
เกือบแล้ว
นำ
หืม เอาเหรอพี่สี่เอาเพิ่งรู้ <laughs> พี่เล่นไม่เก่งแนวเนี้
10 10 10 โอ้ยทำไมตกเนี่ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยตายห่าน <laughs> แป๊บหนึ่งเช็คก่อนเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
เท่ากันฮะ
10เท่ากันแล้วนะคะ
ทำไมปิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
งพี่เยอะจังอ่ะผมว่าไม่แหละ มันแหลกกับเครื่องพี่อ่ะ
เออว่ะ
ปิงพี่ตั้ง5ของผมปิง100กว่าเอง หรือเปล่าวะ
อ๋อ เอ้ยเอ้ยกระตุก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 
ตกเท่ากันนะ เฮ้ยอย่ายิงผมนะ
อีออกกระตุก
โอ้ย
กระตุกว่าไอ้กระตุกเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ามันกระตุกเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เฮ้ย เดี๋ยวละ
อย่ากรีดดิลูก
ผมกลัวฮะเล่นปืนเอาไปครับ ว่าหลุดไปแล้ว เอาน้อยหนาไปกิน
เออ
เอาน้อยหนาไปกิน
แป๊บแป๊บแป๊บ เปลี่ยนปืนก่อนละ
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกินครับ
อือหลบน้ำหลบน้ำแบบ
ไม่ทำไมเนี่ยหลบ
อืม
มานี่ครับมา โอ้ย
ไม่รู้อ่ะพี่ยิงมั่วตอนเนี้ย
ผมก็ยิงมั่วเนี่ย
พี่บอกแล้วพี่ไม่เก่งแนวนี้
ผมก็มั่ว
อ๋ออย่าสิลูก
นะ เออตายแล้ว
นี
นำไปแล้วหนึ่ง่คิวครับ
เจอไปหนึ่งคิว
โอ้โห
<laughs> พี่บอกแล้วพี่ไม่เก่งแนวนี้จริงๆพี่ยิงโคตรมั่วเลยเนี่ยตอนเนี้ยเออ
ผมก็มั่ว
ใครทักเฟซบุ๊กมาเมื่อกี้
ก็ไม่รู้สินะ
เออติดติดติด อุ้ยเกือบหืม
เออ
นี่ <laughs> โชคดีค่ะน้อง
ไปยิงระเบิดทำไม
เอ้ยใครแพ้โดนอะไรไหมใครแพ้โดนอะไรสักนิดไหม
เออ อะไรอ่ะ
แบบอย่างเช่นแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเอออุ้ยตายอีกแล้ว
อุ้ยเขินนะไม่ใช่อ่ะ เอ้ยมานี่
เขินเหรอ
วันนี้ไม่เอา เอาอะไรฮะกติกาถ้าใครแพ้เนี่ย
หรือว่าเอาอย่างอื่นดี
ใครแพ้กติกาอะไรเนี่ย
ใครแพ้ cast Five Nights at Freddy's โอเคจบ
โอ้ย แพ้ละแพ้ละ
รู้เรื่อง เออใครแพ้แอด cast เฟด ไอ Five Nights โอเค
เย้
เอาเป็นว่ารู้เรื่องเอากูตายอีกแล้ว
เยี่ยม นำแล้วฮะนำแล้วหนึ่งคิวฮะนำแล้ว
อ้าวอย่านึงนำสิฉันยังไม่พร้อม cast นะ
พี่เก่งเรื่อง horror อยู่แล้วไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วง
ไม
ไม่ต้องห่ว่ง
ต่อให้ฉันชอบ cat ฉันก็ไม่ชอบหมีนี่เท่ากันแล้วลูก
No โอ้โหเดี๋ยวจะตามคืนนะ
<laughs> เออ
เฮ้ย
อ้าวตายอีกแล้วอะไรวะอย่านะอย่าไม่เอาฉันยิ่งไม่มีตังค์ซื้อเกมอยู่
ซื้อให้ครับ กติกา
อย่าลูกไม่เป็นไร
คนแพ้ต้องซื้อให้ฮะ ต้องซื้อให้
โอ
เดี๋ยวถ้าพี่แพ้ผมซื้อให้เองไม่ต้อง
้ อือระยะประชิดลูก
เอาไปละ เดี๋ยว
เท่ากันอีกแล้วเท่ากันบ่อยจังวะเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนก่อนเปลี่ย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 น
ทำไมตกจังเนี่ย
เอ้ยเปลี่ยนไม่ทันอยู่ไหนวะอันนี้ก็ได้
ทำไมตกบ่อยจังเนี่ย เดี๋ยวโอเคครับหายตกอะ
มันกระตุกไหมพี่ก็กระตุกพี่ก็กระตุก
ตกอะ ตกตามพี่อะแหละ <laughs> มานี่มานี่ครับ
อ้าอย่ายิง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 พี่อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่อย่ายิง
มาซะดีๆ ตัดลิ้นมันออกแล้วไม่เท่าไซเขตครับ
อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่
มาครับใจ
เอ้ยทำไมเป้ามันไม่นิ่งเลยวะ
นิ่งอะ ถ้ามันนิ่งมันคงนิ่งไม่นานแล้ว มานี่โด
ขอให้มันแหลกสักทีดิจะได้ยิงแบบกระหน่ำแบะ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 อ้ายตายแล้ว
จริงว่ะเฮ้ย สุดยอด
<laughs> กี่อ้าอย่านะไม่เอาไม่อยากเจอหมีหอย
มีหอยหอย
เอ๊ะอย่าอย่า
เฮ้ย
โอ๊ยแม่งไม่ไปไม่ถูก
เออตายคู่ครับตายคู่
นี่เอาตายคู่ ตายคู่ <laughs> อะไรอ่ะ
มาครับ
เปลี่ยนกติกาทันไหม
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 โดนมอด
อย่าได้แอมลูกอย่าได้แอม
เฮ้ยมานี่ครับมานี่ครับ
โอเคเท่ากันแล้ว
โอ้ ผมทันได้ครับ
เอาไปไหนวะคุณยิงเลยเฉย
ครับต่อ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมีคนเคาะประตูบ้านเฮ้ยไอ้ของ
อย่า อ้าวอย่านะ
เฮ้ยไอ้ของ
อย่ายิงเราอย่ายิงเรา
มา
เอาตาย ไอ้หมีหอย เท่าไหร่แล้ววะ
ฆ่าตัวตายก่อนนะ
เอ้ยแกอย่าเพิ่งนำฉันสิ
ฆ่าตัวตายก่อน
ฆ่าตัวตายด้วย ถือว่า1 คิว
เอาแค้นเลย
ถือว่า1 คิวนะคะ
ไม่น่าเลยตู
ถือว่า1 คิวนะเออ
เยี่ยม
เอ้ยอะไร
อีก3 คะแนนครับอีก3 คะแนนดูไว้ว่าครับ
อีกแล้วอ่ะ อีก2ดิอีก 2แกอีก2แต่ฉันน่ะอีก 3
เอ้ย Survival ครับ
มันกระตุกตอนยิงเสร็จอ่ะ
Survival ครับ Survival เอ้ย
มันกระตุกมากเอ้ยยิงไม่ทัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> ให้ตั้งหลักก่อนดิ เปลี่ยนเป็น25ดีไหมลูกนี่ไงเท่าไหร่แล้ววะอ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เยี่ยม อีกแค่อันเดียวฮะอีกแค่หนึ่ง
แป๊บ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 
เดี๋ยวผมให้โอกาส
แป๊บกระตุก <laughs> ให้โอกาสพี่หน่อย พอดีพี่ไม่ใช่เกมแบบถนัดเกมแนวนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะคะ
โอเคครับ
พี่ไม่ถนัดจริงๆพี่พูดความจริงเลยเนี่ยพี่ไม่ถนัดจริงๆนะเนี่ย
ครับ เฮ้ยไอ้โดนไอ้ เย้
<laughs> โอ๊ยตาย้
เย
ไอ้เหี้ยกูโดน
เย้ ผมไม่ต้องแคส
ไม่ พี่ต้องแค้นเหรอเนี่ย
เยี่ยมครับเยี่ยม
พี่อุตส่าห์หลีกหนีทุกคำท้าทายกับเกมนี้
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
อุตส่าห์หลีกหนีทุกคำท้าทาย
เยี่ยมมาก
ไม่ไม่
เยี่ยม
ไม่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 
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมอยู่ไหนอะหายไปไหนละ มีหอยเย้ โอเคครับสรุปคือพี่สีแพ้ผมนะพี่สีได้แคส
ทำไมทำร้ายด้วยวะปิดคลิปปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> พี่โดนแล้วแน่เลยว่ะหมีหอย
ครับผมซื้อให้ครับ ผมซื้อให้
หอยแน่เลย น้อง <laughs> บางทีน้องไม่ต้องใจดีอ่ะพี่ก็ได้
เดี๋ยวผมซื้อให้ครับไม่ต้องร้องฮะ โอเคเอาเป็นว่าพี่สีต้องเป็นคนแคส
<laughs>
เป็นอะไรวะ Five Nights Freddy นะโอเคไม่ไงโอเคครับ
ไปไหน
แต่
เออไม่อยากเจอหมีหอยอ่ะเออไม่เอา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 
โอเควันนี้ก็ขอ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับฝาก like subscribe ด้วยนะก็พี่สีเป็นคนแพ้นะโอ้โหได้แคสเป็น Five Freddy นะฮะก็จะมาคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย